Audio Jungle. Audio Jungle.
สวัสดีครับ ผมนะจาก nbhausstudio นะครับสำหรับคลิปในวันนี้เนี่ยผมจะมาแนะนำการทำกล้องตระกูล Sony ไม่ว่าจะเป็น Sony A7 Sony A6005 A6000 A6004 หรือแม้กระทั่ง Sony A5001 เนี่ย เอามาใช้สำหรับทำเป็นเว็บแคมเพื่อที่จะเอามา stream ออกทาง ช่องทาง Facebook YouTube หรือช่องทาง video conference ต่างๆ ตามปกติเนี่ยการที่เราจะเอาภาพจากกล้อง ไม่ว่าจะเป็นกล้องอะไรก็ตามอย่างกล้อง DSLR กล้อง mirrorless เนี่ยหรือแม้แต่กล้อง Sony เนี่ย จะเอามาใช้ในการทำ stream มันจะต้องผ่านการ์ด capture และทีนี้วันนี้ผมจะมาสอนวิธีที่จะไม่ต้องใช้การ์ด capture เราจะใช้แค่ สาย USB อย่างเดียว โอเค เรามาเริ่มกันเลยนะครับ ขั้นแรกเนี่ย ให้เราไปโหลดโปรแกรมนี้ ไปโหลดในโปรแกรม Image 8 เนี่ย ผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้ใน จะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้ ก็คือสามารถไปดาวน์โหลดจากในนี้ได้เลยนะครับ ก็คือดาวน์โหลดโปรแกรมติดตั้งอะไรให้เรียบร้อย พอติดตั้งอะไรเรียบร้อยเสร็จแล้วเราจะได้ตัวนี้ขึ้นมา โอเค เราได้ตัวนี้นะ เราก็เอากล้อง Sony ที่เรามีเนี่ย อย่างของผมอะผมจะมีกล้อง Sony A7 Mark II ถ้าเกิดเป็น Sony ตระกูล A5001 อะไรอย่างเงี้ย ที่มันมีช่องต่อ USB เนี่ย แล้วก็มันสามารถเชื่อมต่อกับ ไอโปรแกรม Image 8 ของ Sony ได้เนี่ย ก็สามารถใช้วิธีนี้ได้นะครับ โอเค เราเอากล้องมาแล้วเราทำยังไง เราเอากล้องมาปุ๊บ เราจะเห็นช่องต่อ นี่ เห็นไหม โอเค ช่องต่อ USB เราก็เอาสายเนี่ย อย่างของ Sony A7 เนี่ย มันจะเป็นสาย มันจะเป็นหัวแบบ Micro USB เนี่ยโทษนะ สายเนี่ยไม่ใช่เป็นสายที่แบบพิเศษอะไรเลยที่ผมก็ไปซื้อมา เส้นหนึ่ง40 กว่าบาท ซื้อตอนลดราคาด้วย40 กว่าบาท แล้วก็ใช้สาย Micro USB อย่างเงี้ย เสียบเข้าปึ๊บ โอเค เชื่อมต่อกล้องให้เรียบร้อย แล้วเราก็เอาสายอีกเส้นหนึ่งเนี่ย เส้นนี้ สายอันเนี้ยฝั่ง USB เสียบเข้ากับคอม โอเค เดี๋ยวผมไป set up ก่อน พอเราลง ทีนี้พอเราลงโปรแกรมตัว Image 8 อะไรเรียบร้อยปุ๊บ ทีนี้เราก็จะมาเรียกใช้โปรแกรม Image 8 นะครับ แล้วก็กด double click เข้าไป พอ double click เข้าไปเสร็จปุ๊บ มันก็จะมีโปรแกรมให้เราเลือกว่า Viewer Edit หรือ Remote เนี่ย ให้เราติ๊กเข้าไปที่ Remote นะครับ พอติ๊กไปที่รีโมทปุ๊บมันก็จะบอกว่าอ่ะตอนนี้เรามีเชื่อมต่ออยู่นะ เป็น A7 Mark II นะ แล้วก็ double click เข้าไป พอเรา double click ปุ๊บ มันก็จะ connect รอสักพักหนึ่งขึ้นมาละ อันนี้ก็คือตัววิดีโอ ตัวกล้องที่เราใช้อยู่ก็คือกล้อง Sony ตัวนี้นะครับ โอเคครับ พอเราได้ภาพจากทาง Sony A7 เนี่ย เข้ามาต่อที่โปรแกรมรีโมทแล้ว ขั้นต่อไปนะครับ ก็ให้เราทำการพักหน้าจอตรงนี้ไปก่อน แล้วเราก็เปิดโปรแกรม OBS ขึ้นมา เราก็สร้างซีน สร้างซีนเสร็จแล้วเราก็สร้างซอส ตรงซอสเนี่ยให้เราเข้ามาที่ Windows Capture นะครับ โอเค พอเรากดเข้าไปที่ Windows Capture เสร็จปุ๊บ เราก็จะได้ภาพของตัวนี้มา บางทีเนี่ย ถ้าสายสัญญาณเราไม่ดีมันอาจจะต้องใช้วิธีการต่อปิดเปิดปิดเปิด เอาเข้าออกสัก 2-3 ที แล้วเดี๋ยวมันก็จะติดขึ้นมานะครับ เสร็จแล้วเราก็กดโอเค โอเค เสร็จปุ๊บ ทีนี้เราก็จะเห็นหน้าจอแบบนี้ อ่ะผม fit to screen ให้ก่อน โอเค เป็น fit to screen ผมเอา Studio Mode ออก Studio Mode ออกแล้วกันนะครับ คราวนี้อ่ะอย่างที่เห็น พอเราได้หน้าจอตรงนี้เสร็จปุ๊บ โอเค พอเราได้หน้าจอที่เราจะเอาภาพจาก Sony A7 มาปุ๊บ ทีนี้อย่างที่ทุกคนเห็นก็คือมันจะติดพวกการตั้งค่าต่างๆ จากหน้าจอมาด้วยนะครับ เนี่ยอย่างเงี้ย ถ้าเกิดเรา crop อย่างนี้มันก็ไม่ได้เนาะเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ Fit to screen อ่ะ โอเค หลังจากที่เราได้หน้าจอแบบนี้ปุ๊บ เราทำยังไงต่อ ก็คือเราเข้าไปที่ transform แล้วก็ edit transform ทีนี้ช่องด้านล่างที่เราเห็นเนี่ยมันจะเขียนคำว่า crop มี crop ซ้าย crop ขวา crop บน crop ล่าง อย่างอันนี้อย่างหน้าจอที่เราเห็นอันนี้เนี่ยนะ หน้าจอที่เราเห็นอันเนี้ย มันจะกินที่ด้านขวาใช่ไหม แล้วก็ด้านบน โอเค แล้วทีนี้เราก็ต้องมานั่ง crop ผมลองใส่ดูก่อน เอา 400 เลยปุ๊บ โอเค ถ้า 400 มันหายด้านขวามันหายใช่ไหม ทีนี้เราก็มา crop อีกด้านหนึ่ง crop ด้านบน เราจะค่อยๆคลิกอย่างนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าเราจะใช้แบบใส่ตัวเลขเอาก็ได้ โอเค ตอนนี้ที่เราเห็นก็คือตัวเครื่องหมายเราหายหมดแล้ว ก็แล้วแต่วิธีการจัดนะครับ เราจะจัดให้เป็นแบบไหนนะ โอเค เรียบร้อยทีนี้เราก็จะได้ภาพจากกล้อง Sony A7 เนี่ย กล้องตระกูล Sony เนี่ยมาใช้ stream จะเอามาใช้ stream Facebook stream YouTube หรือว่าจะใช้เป็น video conference เนี่ยตามโปรแกรมต่างๆเนี่ยมันก็สามารถเอามาใช้ได้ละ ถ้าถามว่ามันทำงานได้เต็มที่ 100% เหมือนกับอย่างตัวโปรแกรมของทาง Canon ที่ออกมาคือ Canon Utility เลยไหมเนี่ยมันก็ยังไม่ได้สมบูรณ์ขนาดนั้นแต่ก็เอาไว้ใช้แก้ขัดไปก่อนได้แบบบางคนอาจจะแค่อยากจะทดลองดูว่าเอ้ยเราจะไลฟ์ไหมเราจะไลฟ์ได้นานไหมเราไม่อยากลงทุนซื้อการ์ด capture ตัวหนึ่ง 4,000 5,000 อะไรอย่างเงี้ย ก็ลองใช้วิธีนี้ดูก่อนได้นะครับ โอเคสำหรับ คลิปการแนะนำการทำ กล้องตระกูล Sony ให้เป็นกล้องเว็บแคมสำหรับเอามา Livestream เนี่ย ก็มีแค่นี้สำหรับท่านใดที่เห็นว่าข้อมูลตรงนี้ที่ผมนำมานำเสนอเนี่ยมีประโยชน์แล้วก็ ชอบแล้วก็อยากจะให้ผมทำคลิปออกมาเนี่ยเพื่อที่จะเอามาแนะนำเทคนิคต่างๆที่ผมได้ลองศึกษาค้นคว้ามาเนี่ยอยากทำให้ท่านผู้ชมเห็นเนี่ย ฝากรบกวนท่านผู้ชมเนี่ยกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ผมนิดนึงเป็นกำลังใจให้ผมนิดนึงแล้วผมก็จะพยายามทยอยทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะครับ สำหรับวันนี้เนี่ยผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
Audio Jungle. Audio Jungle.